ต้นแต่ละต้นนั้นมีรอบใบในการแตกยอดใหม่ ไม่พร้อมกัน จึงทำให้เราต้องสารวนกับการที่เราจะต้องอาใช้ปุ๋ยสูตรนั้นสูตรนี้นะครับผ่านไปแล้วหนึ่งปีปุ๊บนะมีการทำอย่างที่ผมได้กล่าวมาแล้วข้างต้นให้ต้นทุเรียนของเรานั้นมียอดใหม่เกิดขึ้นพร้อมกัน เสร็จแล้วประโยชน์ของมันก็คือสองปีสามนะครับก็จะทำให้เราสามารถใช้ปุ๋ยนะครับในสวน ใช้สูตรเดียวกันระบบเดียวกันใส่พร้อมกันโดยที่เราไม่ต้องไปแยกปุ๋ยทำให้เสียเวลานะครับลักษณะนี้ และปีที่สามกว่าๆมันก็จะออกดอกนะครับผลของมันก็คือมันก็จะออกดอกพร้อมกันนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทำเป็นระบบ ตั้งแต่ปีที่หนึ่งไปนะครับปีที่สองปีที่สามแล้วการออกดอกนะครับการเก็บเกี่ยวผลการติดผลเหล่านี้ ก็จะเป็นระบบ